ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมกอล์ฟนะครับปลาทองเสี่ยกอล์ฟนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะครับอ่าเลี้ยงปลานะครับปลาทองที่บ้านนะครับก็เลยเพิ่งทำตู้อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออยากจะมาแชร์นะครับ อี พี นี้นะครับอยากจะมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับที่กำลังคิดจะเริ่มเลี้ยงปลาทองนะครับว่าตู้ปลานะครับควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วจะต้องใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้าทำตามเนี่ยเชื่อผมได้เลยครับปลาไม่ตายแน่นอนตามผมลงไปดูข้างล่างนี่เลยครับ ดูกันนะครับนี่ก็คือตู้ปลานะครับขนาด สามสิบ นิ้วได้นะครับสามสิบ นิ้วได้นะครับเพิ่งผมเพิ่งล้างเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งล้างนะครับผมนะครับก็นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ ที่จะเลี้ยงปลานะครับในปลาทองในตู้นะครับสำหรับมือใหม่ต้องมีอะไรบ้างนะครับตู้นี้ขนาดประมาณสามสิบนิ้วนะครับก็ในตู้ก็จะมีปั๊มนะครับปั๊มจะดูดน้ำขึ้นมานะครับผมนะครับผ่านขึ้นมาตรงนี้นะครับช่องแรกผมก็จะใส่ถ่านคาร์บอนนะครับผมแล้วก็จะไหลมาช่องที่สองนะครับก็จะเป็นพวก ใยแก้วหรือพวกสกอตไบรท์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาช่องที่สามนะครับก็จะเป็นเซรามิกริงนะครับไอ้ดำๆก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับมันเป็นไบโอบอลนะครับผมนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้แล้วน้ำก็จะไหลถูกกรองมาลงท่อตรงนี้นะครับผมนะครับมันก็จะกระทบกับอากาศก็จะเกิดออกซิเจนนะครับผมไม่ได้ใส่หัวทรายนะผมไม่ได้ใส่หัวทรายเลยเห็นไหมครับเพราะว่าน้ำมันมีออกซิเจนอยู่แล้วจากการที่น้ำที่มันทิ้งลงมาตรงนี้ครับผมมันจะกระทบกับอากาศนะครับแล้วก็ลงในน้ำในตู้นะครับมันก็จะเกิดออกซิเจนแล้วนะครับผมก็ตู้สามสิบนิ้วนี่ก็เลี้ยงปลาทองได้ประมาณ แปดถึงเก้า ตัวนะครับขนาดประมาณ สองจุดห้า นิ้วถึงสามนิ้วได้นะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นตู้เลี้ยงปลาทองที่บ้านผมนะครับเชื่อนะครับเพื่อนๆฟังนะครับทำตามเนี่ย นะครับปลาทองไม่ตายแน่นอนนะครับผมนะครับแต่ว่าน้ำที่ใช้เลี้ยงเนี่ย เป็นน้ำประปานะครับผมจะต้องพักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนนะครับผมนะครับนี่ผมก็รันน้ำทิ้งไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวสักประมาณสายๆผมก็จะเอาปลามาปล่อยลงแล้วนะครับผมนะครับนี่ครับนี่ก็คือ วิธีนะครับที่ผมใช้นะครับเลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับนี่ครับภาพรวมนะครับก็ใส่แสง ใส่หลอดไฟนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ถ่ายน้ำออกทุกวันนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปที่ไม่มีคลอรีนนะครับผมนะครับนี่ครับผมแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดดูดขี้ปงขี้ปลาด้วยนะครับผมส่วนอาหารก็ให้เขาวันละมื้อพอนะครับวันละมื้อถ้ากินไม่หมดนะครับก็ช้อนทิ้งไปเลยนะครับผมจะช่วยให้น้ำไม่เสียเร็วนะครับ แล้วผมก็ไม่ใส่อะไรเลยเห็นไหมครับพวกทรายหินต้นต้นมนต้นไม้นี่ไม่มีเลยนะครับผมนะครับนี่แหละครับง่ายๆแบบนี้นะครับผมนะครับก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีและขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย